คุณครับมาัสดีค่ขาแม่หรือย<ด>ังมาดีค่ขาแม่หรือยังจ้าเอากราบกาบไปก่อนเอ,อ้าวอ,อ,อีกแล้วสวัสดีค่้าพ่อก่อนสวัสดีเจ้าพ่อก่อนโอเคค่ะสวัสดีจ้าพ่อก่อนสวัสดีจ้า เป็นแผลเลยเหรอใโอ้โหแล้วใครทำเนี่ยใครทำพลอยพลอยทำตัวเองเหรอลูกพ่อทำเอ้าเอาพ่อไปทำเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่ด้วยหึพ่อทำใครทำแม่ท้แม่ทหมามาพ่อเติมให้มาให้พ่อเติมซินี่ไหนยกขึ้น โอมไหนไหนของของหนูอย oh. oh. ู Kay, oh. ่ไหนแผลหนูอยู่ไหนไม่มีโอมเงคิดถึงไหมคิดถึงไหมคิดถึงไหมโอ้ น้องน้องเี้น้องพลอยตอบชัดๆหน่อยคิดถึงไหมจัดชุดห้องพลคิดถึงค่ะห้องพลอยไฮห้องพลอยเพชรมาเด็กมไม่ไปพ่อจะจัดของก่อนเนี่ยมามามาห้องแม่หนิมามาจัดของช่วยกันหนิมาเลยห้องพลอยนะเออรู้อยู่ ไม่มีคนอยู่นั่นน่ะยังไงเพชรก็อยู่ในห้องแม่เนี่มาหอมไหมหอมไหมไม่หอมไหมหอมหอมจังพ่อหอมขอบคุณป้าฝากด้วยนะคะขอบคุณปันปุรีของขวัญขึ้นบ้านใหม่นี่ไงของใครเนาะนี่เนาะ ของพี่แล้วลงในในบัญชีไปอยู่ปันปุริหอมโอเคนชอบปันปุริสาย <c oughs> ใครปุริสายยกมือขึ้น <c oughs> ใครปุริสาย <c oughs> ใครปุริสายยกมือขึ้น ดูซอมบี Yo, <t <t ้ตีกลนแม่ตีกลนเอ้าเอ้าเอ้าจุ๊บก่อนจุ๊ก่อนจุ๊บก่อนแม่อ่าจุ๊บจุจุ๊บเออจุ๊บแยม โอเคแล้วจัดของต่อช่วยพ่อจัดของนะแม่เปิดทีวีให้